กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ จะจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และนวัตกรรมเพื่อสังคมที่ยั่งยืน ในวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ฮเก้า และ ฮสิบ ค่ะ พบกับ ห้า นิทรรศการไฮไลท์ ประกอบด้วย นิทรรศการเทิดพระเกียรติ นิทรรศการแก้วเปลี่ยนโลก นิทรรศการนวัตกรรมวันรุ่ง นิทรรศการลอดช่องสองถ้ำ และนิทรรศการวิทย์คิดเพื่อคุณ พบกับกิจกรรมห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ที่ให้เด็กๆ ได้ทดลองวิทยาศาสตร์แสนสนุกด้วยตนเอง
ได้แก่
มหัศจรรย์สมุนไพร มหัศจรรย์แห่งสีกับเคมีในบ้านหุ่นยนต์เจ้าปัญญา นกตกรัง ค้างคาวเพื่อนรัก ลองเล่นเลนส์ ที่เมืองทองธานี เวลา เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่ม แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ช่อง YouTube NSMThailand และเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ